เอาคนที่อยู่กรุงเทพอยากได้บ้านสวยๆใกล้กรุงเทพหามาให้แล้วนะครับอยู่ที่ไทรน้อยปี 54 ไม่ท่วมปีนี้มันก็คงไม่ท่วมนะครับนี่บ้านอย่างสวยเลยนะครับบนพื้นที่โอ้ยเกือบครึ่งไร่นะนี่ดูบรรยากาศนะครับมีบ้านมีเขาเรียกว่าเรือนรับรองมีสวนหย่อมอย่างสวยเลยมีห้องครัวมีห้องน้ำให้โอ้โหหลากหลายห้องเลยนะครับรั้วรอบขอบชิดอ่ะอยากรู้จะเป็นไงเดี๋ยวผมตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยราคานี่โคตรถูกเลยนะแล้วเพื่อนบ้านนี่ไม่ต้องกลัวนะครับสร้างกันเต็มไปหมดเลยแถวนี้นะครับราคามันถูกแล้วมันสวยจริงๆเจ้าของสร้างเพื่อขายนี่แหละเอาใจคนซื้อเลยอ่ะตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลยถ้าอยากรู้เป็นไงตามมาไป ผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเขาเรียกว่าล้วงลึกมาให้ชมกันแล้วกันว่าบ้านหลังนี้มันเป็นยังไงนะสร้างเพื่อขายนะครับไม่มีใครตายแล้วคุ้มค่ามากใช้เงินจองก็ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วนี่เห็นไหมมีบ้านสองหลังด้วยสองหลังนี่คือหลังเล็กๆนะใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะเอาไว้นอนเล่นกันนะเอาไว้เป็นเรือนรับรองเอาไว้เป็นห้องทำงานคุณพ่อคุณแม่หรือเอาเป็นห้องเรียกว่าลูกๆมาเขียนหนังสือที่นั่นก็ได้อ้าวสวยเลยนะครับแล้วอย่างที่สำคัญนะครัวนี่จะทำเป็นครัวไทยครัวนอกเอาไว้ด้านนอกเลยนะครับจะได้ไว้เขาเรียกว่า ประกอบอาหารเสร็จปุ๊บนะมาเรียกว่ามานั่งชิวๆอาบลมห่มฟ้านั่งทานกันบนสวนนี่เลยมีอะไรอะไรนะเตาย่างบาร์บีคิวก็มีอ้าวอย่างสวยเลยท่านผู้ชมใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยนะครับฝากสวย เอาง่ายๆใครว่าสวยฝากพิมพ์มานะครับว่าสวยฝากกดแชร์ฝากกดไลค์หน่อยละกันเดี๋ยวผมไปถามเจ้าของใจดีให้ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะไปถามกันเลยครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อ่ะคุณหน้าคุณตากันแนะนำตัวสักหน่อยสิครับ
ค่ะนกค่ะคุณบอย
สวัสดีครับคุณนกครับ เรียกพี่นกดีกว่าผมจะได้ดูเด็กๆลงอะนะ <laughs> พี่นกตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่ในตำบลลาดนิยมค่ะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ตำบลลาดนิยมไทรน้อยเหรอฮะ
ค่ะ
เอ๊ะมันไกลกรุงเทพไหมอะ
เซ็นทรัลเวสเกตจะอยู่ห่างจากเรา30กิโลค่ะ
เซ็นทรัลเวสเกต30 กิโลก็ขับรถแป๊บเดียวเองสิครับ
ค่ะ
ไม่ไกลใช่ไหมฮะ แล้วอยู่ตำบลอะไรนะ
ตำบลลาดนิยม
ตำบลลาดนิยมไทรน้อยเอ๊ะที่ถามไม่ใช่แล้วครับถามซ้ำแซะเพราะเมื่อกี้ผมขับรถมาเห็นวัดลาดนิยมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะวัดลาดนิยมค่ะ
ไกลจากเราไหมอะ
2 กิโลค่ะคุณบอย
2 กิโลก็ไม่เท่าไหร่นะครับพี่นกผมถามหน่อยที่ดินของเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าโฉนดสีอะไรอะ
เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ
ไม่ติดภาระ
ไม่ติดภาระค่ะ
อยู่ในมือเราเลย
อยู่ในมือเรา
ซื้อแล้วพร้อมไปโอนได้เลย
พร้อมได้เลยค่ะ
คุดแดงสบายใจได้เลยถามอีกนะฮะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันกี่ตารางวากัน
พื้นที่นะคะ175ตารางวาค่ะ
ท่านผู้ชมพิมพ์มาหน่อยผมพยายามจะหาเลขมานะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์แอปสีดำขอหัวใจสักรัวๆสักคนละ3ดวงหน่อยแอปสีดำนะแอปสีแดงแอปสีฟ้าก็ฝากแชร์หน่อย เมื่อกี้พี่นกบอกว่า175ตารางวา
ค่ะ
เกือบครึ่งไร่นี่ แล้วพื้นที่บ้านอะไรนะเรือนรับรองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วห้องครัวห้องน้ำนี่ได้ข่าวว่ามีทั้งบนบ้านและเขาเรียกว่านอกบ้าน
ค่ะ
รวมพื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตร
ประมาณ120ตารางเมตรค่ะ
120 ตารางเมตรเดี๋ยวพี่นกตามผมมาหน่อยแล้วกันนะครับแปลงเนี้ยผมถามหน่อยทุกอย่างที่เห็นอะไรให้อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะให้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะถามราคาให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาราคาให้แล้วเอาเบอร์โทรให้พี่นกนิดนึงฮะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยถนนเนี่ยคอนกรีตในเขาเรียกว่าผ่านหน้าบ้านเราเลย
ใช่ค่ะถนนของโครงการทำเลยค่ะ
เป็นถนนโครงการ
ค่ะ
ทำให้เรียบร้อยเลย
ค่ะ
ไม่ต้องว่าล้อเปิดฝุ่นล้อเปิดยางมาตอยไม่ต้องเลย สบายสบายเลย ตรงนี้ครับถามหน่อยเห็นทั้งหมดเนี่ย175 ตารางวาเนี่ยพื้นที่ที่สอย100 กว่าตารางเมตรอยู่ที่ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเนี่ยพี่ขายเท่าไหร่
2.87 ล้านค่ะ
ออกค่าโอนให้ไหม
ทุกอย่างค่ะ
ท่านผู้ชมฝากพิมพ์มาหน่อย 2.87 ล้านนะครับ แล้วพี่อันนี้มีบ้านเลขที่หรือยังอ่ะ
ค่ะ บ้านเลขที่ 15 ค่ะ
อ๋อตามตู้ไปรษณีย์นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะคุณบอย
ท่านผู้ชมพิมพ์มาอีกนิดนึงบ้านเลขที่15หมู่อะไรครับพี่
หมู่ 8 ค่ะ
เลขที่15หมู่8ตำบลลาดนิยม
อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีค่ะ
อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเกือบส่งจดหมายได้เลยนะพี่นะ <laughs> ข้อมูลเกือบครบเลยนะครับนี่ท่านผู้ชม 2.87 ล้านพี่นกก่อนดูข้างในมาดูข้างนอกกับผมหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมใจเย็นๆนะครับดูไปเรื่อยๆฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันว่าวันนี้หามาให้อีกแล้วนะครับที่ดินสวยๆเลยนะครับ พี่แล้วตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ออกไปไกลแม้กว่ามันจะไปขึ้นถนนลาดยาง
165 เมตรค่ะ
165 เมตร
ค่ะ
แล้วผมถามพี่นกอีกนะครับ
ค่ะ
แถวนี้ชุมชนแถวนี้ บ้านคนเยอะไหมอะ
ที่นี่เป็นชุมชนดั้งเดิมค่ะ บ้านนกก็อยู่ที่นี่ค่ะ ยังเป็นชุมชนของคนพื้นที่ค่ะ
บ้านพี่นกเป็นคนในพื้นที่
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผมมั่วไปพี่ปี54ได้ข่าวว่าน้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วมค่ะคุณบอย
ชัวร์เลย
เป็นใช่ค่ะ ปี 54 ในตำบลลาดนิยมเนี่ยค่ะ จะเป็นในอำเภอไทรน้อยตรงนี้จุดหนึ่งค่ะ ที่น้ำไม่ท่วมเลย
แล้วมันเป็นเกาะไหมพี่
ไม่เป็นเกาะค่ะ แต่ของเรามันจะเป็นคลองส่งน้ำที่มีทดนะคะ เราไม่มีหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ เราไม่มีท่อระบายน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำมันจะไม่เข้าท่อ เราจะปิดทดก็สามารถที่จะควบคุมน้ำได้ในปีนั้นนะคะ
อ่ะโอเคครับพี่นกผมถามอีกท่านผู้ชมระหว่างจะเดินกันไปข้างในนะฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยหน้ากว้างติดถนนนี่ก็เป็น10 เมตรเหมือนกันเนาะพี่นกเนาะ
ค่ะ
ผมถามนิดนึง
ค่ะ
ตรงนี้นะครับออกไปหาของกินของใช้ยากไหม
อยู่ตรงเทคนิคนนท์ค่ะ แล้วก็วัดราชนิยม 2 กิโลค่ะ เป็นเซเว่น เซเว่นส่งถึงค่ะ
โอ้แสดงว่าเซเว่นสั่งถึงส่งถึงเลย
ค่ะส่งถึงบ้านค่ะ
อ่ะพี่นกไปดูกันเอ้า พี่ทำประตูรั้วให้เขาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นประตูรั้วทั้ง 4 ด้านเลยค่ะคุณบอยเป็นรั้ว
เปิดโชว์หน่อยได้ไหม
เนี่ยค่ะคุณบอย
นี่ท่านผู้ชมเป็นประตูเรียกง่ายๆเลยเขามีรั้วให้4ด้านเลยเป็นรั้วคาวบอยทั้ง4ด้านแล้วก็มีประตูเลื่อนให้นะครับ
ค่ะ
แสดงว่ามาอยู่เนี่ยพี่
ครบแล้วค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ครบทุกอย่างแล้วค่ะคุณบอย
เอ๊ะอย่างนี้พี่สวยๆเนี่ย สวยขนาดนี้ใช้เงินจองเยอะไหมอะ
200,000 ค่ะ
ท่านผู้ชม 200,000 200,000 พี่นกให้เวลากี่วัน
ให้เวลา 1 เดือนค่ะคุณบอย
1 เดือนอ่ะแอปสีดำฝากแชร์ครับ 2,000 กว่าเรียกว่าหัวใจแล้วนะครับขอหัวใจสักคนละ 3-4 ดวงชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยพี่นกผมถามก่อนจะเข้าไปข้างในนะคนสนใจเนี่ยนัดพี่นกชมได้ทุกวันใช่ไหม
ทุกวันค่ะ นกอยู่ที่บ้านเลยค่ะ บ้านก็อยู่ติดๆกับที่นี่เลยค่ะ
โทรมาเบอร์อะไร
096 ค่ะ 157 8954
หลายๆคนฟังไม่ทันใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอให้อีกเรื่อยๆนะครับขออีกครั้งนึงพี่นกถ้าเกิดสนใจจริงๆอ่ะโทรหาพี่นกเบอร์อะไร
096 157 8954 ค่ะ
ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับเบอร์พี่นกเป็นเบอร์ไลน์ด้วยหรือเปล่าครับ
เบอร์ไลน์ด้วยค่ะ
ทั้งเบอร์โทรทั้งเบอร์ไลน์นะท่านผู้ชม 096 157 8954 พี่ครับผมถามอีก บ้านพี่อ่ะหันหน้ามาทางเราเนี่ยทิศอะไร
ทิศใต้ค่ะคุณบอย
แสดงว่าหันหน้าเอาถนนทิศใต้
ค่ะ
อ่ะไปดูกันทีละจุดเลยท่านผู้ชมไปดูกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวให้พี่นกเนี่ยเขาเรียกเป็นไกด์พาชมกัน
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้มีศาลาให้ด้วยเหรอพี่
ค่ะศาลานั่งเล่นนะคะคุณบอยเวลาทำอาหารเสร็จกลางคืนก็นั่งเป็นปิกนิกปิ้งย่างได้
อ่ะผมถามท่านผู้ชมใจเย็นๆฮะเดี๋ยวให้พี่นกยืนอยู่เฉยๆก่อนนี่เดี๋ยวจะพาไปดูลัดเลาะทุกพื้นที่ทุกตารางเมตรให้หมดเลยนะครับไปทีละจุดอย่างช้าๆศาลาตรงนี้พี่ขายทั้งหมดทุกอย่างเนี่ย
ค่ะ
2.87 ล้าน
ค่ะ
ศาลาอันเนี้ย 5,000 ได้ไหม
50,000
50,000
ค่ะ
โอ้โห ศาลาอันนี้เป็นไม้อะไรพี่
เขาเรียกไม้เต็งค่ะไม้เต็งอะค่ะไม้สำหรับ
ไม้ 50,000 แล้ว
ค่ะ
พี่จะต้องมาคิดตังค์เพิ่มอีกไหมอะ
ไม่ได้คิดแล้วค่ะจัดสวนทุกอย่างรวมให้เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ
คือ จากนี้ไปเห็นอะไรทุกอย่างค่าโอนเนี่ยอยู่ในราคา
ค่ะ
2.87 ล้านตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยนนทบุรีท่านผู้ชมได้ทั้งหมดใช้เงินจอง 200,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ละอันนี้อะไรห้องเนี้ย
ห้องนี้นกทำเป็นครัวไทยค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ค่ะเชิญค่ะคุณบอย
มีอะไรกินไหมพี่
<laughs> เพิ่งเสร็จเลยค่ะ
เพิ่งเสร็จนะ
อุปกรณ์ครบเลยค่ะ
ผมมีเก้าอี้บาร์ด้วยเหรอ
ค่ะอันนี้จะมีบาร์ให้นั่งเล่นนะคะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวดูกันเรื่อยๆนะครับเบอร์พี่นกผมขอให้แล้วเดี๋ยวขอให้อีกนะนี่ท่านผู้ชมใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยละกันมีเคาน์เตอร์มีซิงค์ให้ พี่มี hood ให้ด้วยเหรอ
ค่ะมีเตาอูดบานให้ด้วยค่ะ
ให้อย่างนี้หมดเลย
ค่ะให้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ
มีตู้เย็นให้ด้วย
ค่ะ
ท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับนี่ใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยเป็นสไตล์ loft นะพี่เนาะ
ค่ะ
แล้วผนังก็ปูกระเบื้องให้ด้วย ตู้เย็นนี่ก็ให้เลย
ให้เลยค่ะยังไม่ได้แกะเลย
ท่านผู้ชมสวยไหมครับเดี๋ยวให้พี่นกพาไปดูจุดอื่นเรื่อยๆเพราะว่าพระเอกเราเยอะพระเอกคือหมายความว่าจุดสวยๆเยอะพี่นกเดี๋ยวผมชอบตรงนี้จังรบกวนพี่นกหน้ากล้องหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมบางคนเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวฟังไม่ได้สับแล้วก็จะงงกันนะครับผมอยู่กับพี่นกเจ้าของโดยตรงเลยนะครับอยู่ที่ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีแกขายหมดเนี่ยเรียกว่าให้ทุกอย่างที่เห็นเห็นทุกอย่างที่ให้บนพื้นที่175ตารางวาคุดแดงเนี่ยนะแกบอกว่าแกขายในราคา 2.87 ล้านพร้อมค่าโอนมีบ้านให้2หลังเนี่ยนะพี่นะ
ค่ะ
หลังใหญ่นี่กี่ห้องนอนพี่
หลังใหญ่จะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำค่ะ
โอ้โหภาพนี้สวยจังเลยพี่ในกล้องนะท่านผู้ชมใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยอย่างก็ภาพเขียนการ์ตูนเลยนะครับเดี๋ยวหน้าเมื่อกี้ขอโทษผมขัดเขาเรียกว่าขัดจังหวะพี่นก บ้านใหญ่มีกี่ห้องนอนนะ
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงค่ะหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ
แสดงว่าห้องน้ำมีข้าง
ข้างบนบ้านใช่ค่ะมีข้างบนบ้านด้วยแล้วก็มีข้างล่างด้วย
นอกด้วยในด้วย นี่บางคนเข้ามานี่หูผึ่งแล้วยังอยากจะรู้เลยว่าเบอร์โทรพี่นกเบอร์อะไรจดไปนะท่านผู้ชมเบอร์โทรพี่นกแกนะ096 157 8954อีกครั้งหนึ่งนะครับ096 157 8954อ้าวสนใจก็เป็นเจ้าของได้เลยวางเงินจองอยู่แค่ 200,000 บาทเอ้พี่ถามนิดนึงถ้าบางคนจะเข้าธนาคารได้ไหมอ่ะ
คือ ตอนนี้ต้องขออนุญาต ไม่ได้รับเข้าแบงค์นะคะ ขอรับเป็นเงินสดนะคะ
ขออนุญาตนิดนึงแล้วกันหรือถ้าเงื่อนไขยังไงก็โทรมาคุยกันได้
ค่ะเพราะว่า ค่ะใช่ค่ะ
เบอร์ที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้096เนี่ยนะ
ค่ะ
157 8954 แล้วผมบอกอีกครั้งนึงนะผู้ชมบ้านเลขที่พี่เขา15
89
15พี่เขาติดเบอร์ไว้เนี่ยที่ตู้ไปรษณีย์ติดไว้ด้านล่างแสดงว่า15นี่อยู่ด้านล่างแน่นอนแล้วนะพี่นะไม่ใช่ด้านบนแน่นอน พื้นที่ใช้สอยถามไปแล้วก็100 กว่า
ค่ะ
พี่นิดนึงผมคาใจแคงใจอันเนี้ยพี่
ค่ะ
นกมายืนตรงนี้กับผมนิดนึงพี่นกไม่ล่วงนะ
ค่ะ ค่ะไม่ร่วง
แต่ผมมันจะล่วงท่านผู้ชม สงสัยกับผมไหมครับ พี่นกไอ้ที่หมุนๆนะเขาเรียกอะไร
เป็นรหัสวิทย์น้ำค่ะ
รหัสวิทย์น้ำ
ค่ะ
ท่านผู้ชม บ้านท่านเรียกอะไรไม่รู้บ้านผมเรียกกังหันวิทย์น้ำนะครับใครเรียกอะไรพิมพ์มานิดนึงนะครับสวยไหมเนี่ย900 กว่าคนแล้วนะครับเขาขายถูกนะบ้านทุกอย่างที่ให้เนี่ยแค่ 2.87 ล้านถือว่าถูกมากโอ้พี่นกถามนิดนึง
ค่ะ
เฉพาะลงทุนที่เปล่าเนี่ยก็ได้ข่าวว่าเกือบล้านเป็นล้านแล้ว
ที่เปล่า1,700,000 บาท
เฉพาะที่เปล่าเนี่ย1 ล้าน 7 อะไรนะ
700,000 บาท
ที่เปล่า1,700,000เลยแล้วมาลงทุนอย่างนี้แสดงว่าคุ้มค่ามากๆเลยนี่
ไม่ได้บวกกำไรตัวบ้านเลยค่ะ คืออยากทำให้ คนที่มาอยู่ก็คือพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ มาพักผ่อนได้เลยค่ะ มาเป็นบ้านเกษียณได้เลย สามารถปลูกต้นไม้เพิ่มได้ค่ะ
พร้อมอยู่เลย
พร้อมอยู่เลยค่ะ
ผมถามคร่าวๆพี่นกขายทำไมอ่ะ
นกอยากทำบ้านสวนค่ะ อยากให้ คนที่อยากได้บ้านสวนแต่ไม่ไกลกรุงเทพค่ะ ได้มาอยู่ที่นี่ เพราะว่าเรายังไงเราก็ยังเข้ากรุงเทพได้ง่าย
เอาง่ายๆพูดตรงๆพี่สร้างเพื่อขาย
ใช่ค่ะ สร้างเพื่อขายและอยากทำค่ะ อยากลองทำดูว่าเราเต็มที่กับ ที่ดินแล้วก็อยากจะมีบ้านสวนสักหลังหนึ่งสักแปลงหนึ่งค่ะ
นี่ครัวเพิ่งสร้างเสร็จไม่กี่วันนี่เองมั้งพี่
ค่ะ
ได้ไหมครัวที่สร้างเสร็จนานยัง
ค่ะครัวเพิ่งเสร็จได้สัปดาห์หนึ่งค่ะ
กำลังจะบอกว่าบ้านนี่เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานแล้วมาต่อเติมครัวมาต่อเติมห้องน้ำเอาง่ายๆว่าอยู่ก็ได้สบายๆเลยอ่ะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่เป็ดน้อยนะครับขอบคุณพี่เป็ดมากๆเลยนะครับเข้ามาชมกันอย่างเรียกว่าตลอดทุกครั้งเลยนะครับ อ่ะพี่นกเดี๋ยวพาชมนิดนึงพาชมเป็นฝั่งนู้นนะครับมาทางนี้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
บ่อนี้ลึกไหมครับพี่นกครับ
ประมาณ2.50 เมตรค่ะไม่ลึกมากค่ะ
2.50 เมตร นี่บางคนขอ location มานะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะท่านผู้ชมจับพิกัดนะวัดลาดนิยม เดี๋ยวพี่นกรอผมแป๊บหนึ่งฮะวัดลาดนิยมไปมาเลยหรือครัวลุงหมงก็ได้หรือวิทยาลัยเทคนิค
ค่ะ นน
นนทบุรีอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับนัดชมกับพี่เขาได้ทุกวันเลยนะครับเบอร์โทรพี่เขานะโทรมาเถอะแล้วมาขอ location พี่เขานัดชมมานะ นี่เบอร์พี่เขานะ096 157 8954 อีกรอบหนึ่งนะเบอร์พี่เขานะเบอร์พี่นกเนี่ยนะ096 157 8954 พี่นกถามอีกเตาอะไรเนี่ย
เป็นเตาย่างบาร์บีคิวค่ะเตาย่างปิ้งย่างได้เลยค่ะ
อย่างนี้ผมเอามากินหมูกระทะได้ไหม
<laughs> ได้เลยค่ะ
อ๋อเอาง่ายๆว่าไม่ต้องเฉพาะบาร์บีคิว
ค่ะ
หมูกระทะ
ได้หมดเลย
ลาบเป็ดกินได้ไหม
ได้ค่ะได้
ไม่ได้ว่าพี่เป็ดนะขอโทษดี ผมเป็นคนชอบกิน
พี่เป็ดเจ้าของแปลง8นะคะ
ลาบเป็ดก็ชอบผมนะผมชอบกินลาบเป็ดลาบหมูนี่ชอบเลยไก่ย่างนี่ชอบเลยแสดงว่ามาทำตรงนี้ได้เลย
<laughs> ได้เลยค่ะ
พี่แล้วนุ้นบ้านใครอะครับ
เป็นของพี่พรแปลง3ค่ะ
พี่พรแปลงสามแสดงว่ามาอยู่ตรงนี้เพื่อนบ้านรอบด้านแน่
ค่ะ
ไม่เปี่ยวเดียวดายแน่นอน
ค่ะพี่พรก็ใกล้เสร็จประมาณธันวานี้แล้วค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเสร็จแล้วผมขอมาเยี่ยมมาเยียน
ค่ะได้เลย
มาทานข้าวบ้านพี่เขาหน่อยแล้วกันนะครับ พี่นกแล้วอันนี้อะไรเนี่ยครับ
ค่ะ
โต๊ะเหรอ
เป็นโต๊ะหินค่ะเอาไว้นั่งทาน อาหารของคุณบอยนั่งกันตอนช่วงเย็นๆค่ะ
อ๋อเอาง่ายๆว่ามาจิบเครื่องดื่มกัน
ใช่ใช่ช่วงเช้าได้ช่วงเย็นได้ค่ะ
สบายสบายเลยนี่ท่านผู้ชมสวยไหมเนี่ยมีคำถามอะไรนะบางทีผมตอบให้ไม่หมดนะครับโทรมาหาพี่นกแกนะบางทีเนี่ยคำถามบางคำถามผมไม่ต้องอ่านไม่ได้อ่านก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับจดไว้ก่อนนะเบอร์แกนะเดี๋ยวจะหลงเดี๋ยวจะลืมตอนนี้ผมจำได้ผมต้องรีบบอกก่อนเบอร์พี่นกนะครับ 096-157-8954 โทรมาเถอะนะครับแกไม่ว่าหรอกพี่นกแล้วเวลาไหนเดินมาชมดีที่เขาเรียกว่านัดมาชมดีที่สุด
จริงๆได้ทั้งวันนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศดีแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆยิ่งสวยค่ะคุณบอย
มาได้ทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดนะราชการหยุดเราก็ไม่หยุดมาชมได้ทั้งหมดเลย ทีนี้ผมถามพี่นกนิดนึงบ้านตรงนี้นะครับผมถามแล้วล่ะว่าเป็นบ้านที่สร้างในพื้นที่
ค่ะ
ไม่ใช่นอกดาว
ค่ะ
ทำจากไม้อะไร
ตัวนี้เขาเป็นไม้เต็งค่ะ
บ้านเนี่ยนะพี่นะ
ใช่ค่ะไม้เนื้อแข็งค่ะ
ไม้เนื้อแข็งแล้วทำไมต้องมีใต้ถุนด้วยล่ะ
คือเรายกเพื่อให้โล่งแล้วก็ทำความสะอาดง่ายค่ะคุณบอยแต่ไม่ได้สูงมากเพื่อให้บางทีผู้สูงอายุหรือเราเดินขึ้นจะได้ ไม่ลำบากมากไปค่ะ
โอเคท่านผู้ชมบอกอีกครั้งหนึ่งบางคนเข้ามาหมดหนี้ 2,870,000 รวมค่าโอนออกให้ทั้งหมดเลยนะครับเห็นอะไรให้ทั้งหมดพูดภาษาชาวบ้านเลยสักกระเบืออย่างเรือรบที่เห็นอยู่ในนี้เห็นอะไรให้ทั้งหมดพี่นกไม่มีขุดต้นไม้หนีนะ
ค่ะไม่ขุดค่ะไม่ขุดค่ะ
ต้นไม้นี่ เอาไว้อย่างนี้เลย
บอยเอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ
วาง 20,000 นะครับ
200,000
ไอ้ขอโทษวาง 200,000 เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันมานะฮะนี่โอ้โหรหัสวิทย์น้ำ FC ถามเอ๊ะคุณบอยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นใน YouTube อยู่ปกติครับตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่เหมือนกันนะครับไลฟ์สดทุกช่องทางเลยนะครับแอปสีแดงแอปสีฟ้าแอปสีดำนะครับโอ้โหสวยมากนะครับสวยมากๆเลยนะครับ
ลงไปยืนได้นะคะคุณบอยไม่จมนะนั่งได้ยืนได้
ถ้าผมบอกผมไม่เชื่อเลยพี่นกครับ นี่มันต้องมีนายแบบนางแบบ
มันจะไม่ได้แบบว่ารับน้ำหนักได้เลยค่ะ
อ๋อ
มานั่งเล่นได้ยืนได้ค่ะลงมาได้เลย
สบายเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่นกปกตินะเขามีรหัสวิทย์น้ำหรือกังหันวิทย์น้ำเนี่ยอันหนึ่งแค่ฝ่ามือแต่เราเนี่ยไม่จุใจอู้สูงกว่าหัวพี่นกอีกนี่ครับ
ค่ะ
ใหญ่มาก
เป็นไม้สักค่ะ
ทำไมทำใหญ่โตขนาดนี้ล่ะครับ
พนกว่ามันเป็นฮวงจุ้ยอะค่ะรู้สึกดีที่ได้ยินเสียงน้ำถ้าชอบเหมือนกันก็จะชอบเขาค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นอีกท่านผู้ชมผมอยู่กับพี่นกที่ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับบนพื้นที่175ตารางวานะครับขายหมดเนี่ยในรั้วเนี่ยทั้งหมดนะครับ200,000 ไอ้ขอโทษ2,870,000เห็นอะไรก็ให้ทั้งหมดนะครับสนใจก็เป็นเจ้าของได้จับจองได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่แกพาไปดูเรือนรับรองหลังเล็กก่อนดีกว่านะครับก่อนจะขึ้นบ้านใจเย็นๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อนนี่หูมีอ่างบัวด้วยเหรอพี่
ค่ะ
มันเอามาจากจีนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อันนี้อ่างบัวของราชบุรีค่ะเขียนมือค่ะคุณบอย
ของ เขียนมือด้วย
ใช่ค่ะ
ที่เขาขายกัน1,000 2,000หรือเปล่า
<laughs> อันนี้15,000ค่ะ
15,000เลยให้มินี่พี่
ให้ค่ะ
ไม่ใช่อุปกรณ์ประกอบฉากนะ
จะได้จะเป็นฮวงจุ้ยหน้าบ้านค่ะรับทรัพย์
โอ้เอาง่ายๆว่ามีความร่มเย็นเป็นสุขกันนะครับสบายเลยท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ไทรน้อยพี่ครับแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มาจากกรุงเทพมาเส้นไหนกัน
ถ้า340ค่ะตลิ่งชันสุพรรณบุรีเลยค่ะ
มาได้เลยเส้นนั้นเลย
ใช่ค่ะ
มันมาได้หลายเส้นแต่เอาง่ายๆจับวัดลาดนิยม
ใช่ ค่ะ
จับพิกัดวัดลาดนิยมเราอยู่ใกล้ๆกันเพราะอยู่ตำบลเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ไปดูกันนะท่านผู้ชม
ค่ะเชิญค่ะ
ให้พี่นกตามไปผมขออนุญาตไม่ถอดรองเท้านะพี่นะ นี่ให้พี่นกจะเดินโอ้โหดูสวนหินนะผู้ชมสวนหินสวนหินนี่ใครอยากได้อย่างนี้เอาไปจัดที่บ้านได้เลยนะครับมีหินก้อนใหญ่แล้วก็มีหินเขาเรียกหินเกล็ดเหรอสีขาวโรยสวยๆเลย แล้วนี่พี่นกแกบอกว่าหันหน้าไปทางนี้เป็นทิศใต้ท่านผู้ชมนี่สวยไหมนะ หลังกังหันนั่นก็คือห้องครัวโอ้โหจุใจครับสบายสบายเลย อย่ากันนั้นอย่ากันนี้เลยนะครับเอาเบอร์พี่นกไปอีกนะครับเบอร์แกนะจดไว้นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์รีบทักมานะจองแค่ 200,000นะครับเบอร์แกนะ096 157 8954นะครับอาจจะพูดเบอร์แกหน่อยบ่อยบ่อยบ่อยหน่อยเขาเรียกว่าบ่อยหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับบางคนเนี่ยติดต่อพี่แกไม่ได้นะครับนี่ให้แกไปรอแล้วก่อนนี่แล้วเราค่อยไปเรายนโฉมกันก่อนนี่ หินหยางหินอะไรนะหินหยางเหรอผมขอบคุณมากนะครับเป็นความรู้นะครับพี่ครับแล้วบ้านหลังเนี้ยมันคืออะไรขออีกเที่ยวหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นห้องนอนค่ะคุณบอย
เป็นห้องนอน
ห้องนอนเล็กค่ะ
มีเตียงให้ด้วย
มีเตียงไม้สักให้ด้วยค่ะ
ทำเพื่ออะไรพี่
จริงๆนกว่าถ้าเด็กๆน่าจะชอบแล้วก็แยกมาอยู่เป็นส่วนตัวอีกห้องหนึ่งจากบ้านใหญ่อะค่ะ
อ๋อ
นั่งทานหมูกระทะตรงนี้ก็ได้คุณบอยเนี่ยเย็นๆจะอากาศดีมากค่ะ
ตรงนี้นะพี่นะ
ใช่ค่ะนั่งตรงนี้นั่งปิ้งย่างได้
ท่านผู้ชมเราดูก่อนนะครับนี่เป็นเรือนรับรองนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันแต่ผมขออนุญาตไม่ถอดรองเท้านิดนึงเพื่อ
ค่ะ ค่ะเชิญเลย
ความสะดวกในการถ่ายทำนะครับตามพี่นกมานะครับเดี๋ยวหลายคนจะหาว่าเอ๊ะคุณบอยไม่มีมารยาทไม่ถอดรองเท้าขออนุญาตนิดนึงนี่ มีเตียงให้ด้วยแน่พี่มีแอร์ให้ด้วยเหรอ
มีแอร์ให้ด้วยค่ะเรียบร้อยค่ะพร้อมนอน
โอ้โหพี่ถามนิดนึงพี่นกครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมีแอร์กี่เครื่อง
สองค่ะ มีห้องเนี่ยค่ะมีในสองห้องนอนก็จะมีแอร์ทั้งสองห้องนอนเลยค่ะ
มี อ๋อราคาโคตรคุ้มขอบคุณมากนะครับพี่เป็ดครับ2,870,000 บาทเป็นราคาพี่นกโดยตรงนะ ตรงไหมพี่
โดยตรงเลยค่ะ
ไม่ใช่ว่าพี่นกขายอยู่2 ล้านผมบอกพี่นกบวกให้ผม800,000ไม่มี สลึงหนึ่งก็ไม่มีเพราะฉะนั้นถือว่าคุยกับเจ้าของโดยตรงๆเลยนี่โอ้โหมีโต๊ะสนามให้ด้วยนี่ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วมีความสุขเลยนะครับ
ค่ะ
พี่แถวนี้เขาทำนาป่ะ
ทำนาค่ะเป็นของที่บ้านเหมือนกันค่ะคุณบอย
อ๋อโอเคก็สบายใจได้นะครับคือง่ายๆเลยพี่นกเนี่ยแกมีที่ของแกเองนะครับแล้วก็มาทำแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมกันที่เปล่าเนี่ยแกขายไปจะหมดอยู่แล้วนะครับทีนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยคือแปลงบ้านพร้อมที่ แต่งบ้านสวยเลยใช่ไหม พี่ครับแล้วผมถามนิดนึง พี่นกไปดูตรงนู้นก่อนแล้วค่อยถามนะครับในฐานะที่พี่นกเป็นคนในพื้นที่เนี่ยของกินของใช้ก็ไม่ยากผมถามพี่นกนิดนึงว่าแถวนี้โจรขโมยมีไหมอ่ะ
ค่ะ ลูกหลานแถวนี้รู้จักกันหมดค่ะไม่มีโจรไม่มีขโมยค่ะไม่เราลูกคนแถวนี้คือลูกหลานไม่ติดยารู้จักกันหมดคุณบอยคะ
ไม่มีปกปิดข้อมูล
ค่ะ
ไม่มีเข้าข้างกันเอง
ค่ะ
พี่นกเดี๋ยวยังไม่ไปเดี๋ยวจะต้องไปดูห้องน้ำกันอีกนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมมาซื้อเนี่ยสบายใจได้มาสำรวจตรวจตาได้มาดูได้เลยนะครับพิมพ์เบอร์เบอร์นะเดี๋ยวผมบอกอีกหลายคนถามเบอร์มานะครับแล้วก็บ่นผมว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้เบอร์นะครับเอาเบอร์เจ้าของไปโดยตรงเลยคุณนกนะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์นะ096ท่านผู้ชมพิมพ์นะผมบอกแล้วก็พิมพ์ด้วยนะครับช่วยกันพิมพ์หน่อยแล้วกันเนาะนะครับจะได้เป็นประโยชน์096นะแล้วก็ต่อด้วย157นะ096แล้วก็157แล้วก็8954เนี่ยเอาไปเลย10ตัวนะครับ10ตัวเลขตรงๆเลยแล้วช่วยพิมพ์หน่อยดิฮะช่วยกันพิมพ์นิดนึงนะครับแอปสีดำแอปสีแดงแอปสีฟ้าช่วยกันพิมพ์เบอร์พี่นกหน่อยคนเข้ามาข้างหลังเนี่ยเขาจะได้ไม่บ่นผมว่าผมไม่บอกเบอร์นะครับบอกมากเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรำคาญผมอีกนะครับ096นะพิมพ์มาหน่อยนะพิมพ์เลยเนี่ยพิมพ์ไปพร้อมกันเลยพิมพ์เลข0ก่อนนะพิมพ์เลข0นะครับแล้วก็พิมพ์เลข9แล้วก็พิมพ์เลข6นะครับแล้วก็พิมพ์เลข1แล้วก็พิมพ์เลข7ขอโทษนะเอาใหม่เอาใหม่นะ096นะแล้วก็พิมพ์เลข1พิมพ์เลข5พิมพ์เลข7นะครับพิมพ์เลข9เอาใหม่ผมมั่วเองเอาใหม่เอาใหม่096
ค่ะ
157 8954โอเคนะครับผมมั่ว096 157 8954พิมพ์มาตามนี้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับผมมั่วเองนะครับเพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะครับขอบคุณทุกคนที่พิมพ์เข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆขอบคุณทุกคนที่พิมพ์มาใครพิมพ์มาขอให้ถูกรางวัลที่1ขอให้มีโชคมีลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วกันเดี๋ยวตามพี่นกไปดูห้องน้ำกันก่อนนะครับนี่วิวนี้ยังอยู่กับเรานะครับ พี่นกแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
สมมติคนซื้อไปแล้วเนี่ยอยู่กรุงเทพนะครับไม่มีเวลามาดูพี่มีคนดูแลให้ไหม
มีค่ะมีค่ะที่นี่มี คุณลุงที่เกษียณกันแล้วก็ไม่มีงานทำอะค่ะจ้างได้เลย
โอ้โหหน้าห้องน้ำพี่ผมคาใจ พี่นกมีห้องน้ำข้างบนข้างล่างให้เลย
ใช่ค่ะ
ทำไมมีถึงมีข้างบนข้างล่าง
ถ้าข้างบนจะเป็นของบ้านข้างบนอยู่ได้ไม่ต้องลงมาเลยค่ะคุณบอยส่วนตัวเรือนรับรองหลังเล็กอะค่ะจะได้ใช้ที่นี่แล้วก็แขกที่มาก็ใช้ข้างล่างได้เลย
ไม่วุ่นวายกัน
ไม่วุ่นวายกัน
ท่านผู้ชมบางคนเข้ามานะครับ 2.87 ล้านนะครับ2,870,000นะครับนี่ได้อย่างนี้เลยเดี๋ยวขอชมห้องน้ำนิดนึงครับพี่
เชิญค่ะคุณบอย
สร้างใหม่เอี่ยมๆเลยนะนี่อย่างนี้เลยนะครับนี่ มีโซนอาบน้ำได้ด้วยนะมีชักโครกให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ชัดนะครับนี่มีกระจกผมไม่กล้ามองตัวเองในกระจกนะ <laughs> เดี๋ยวกลัวตัวเองนี่ท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้เลยนะครับอย่างสวยเลยแล้วก็มีแท้งน้ำด้วย
ค่ะมีปั๊มน้ำเรียบร้อยค่ะ
พี่ครับประปาเป็นประปาอะไร
นครหลวงค่ะ
นครหลวง
ค่ะ
นครหลวงเลยไฟฟ้าแล้วพี่
ไฟฟ้าบางบัวทองนครหลวงเหมือนกันค่ะ
ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับพี่แกบอกว่าประปาเนี่ยนะ
นครหลวง
ไม่ใช่ประปาหมู่บ้านเป็นประปานครหลวงไฟฟ้าก็นครหลวง
ค่ะขึ้นกับบางบัวทองค่ะ
สัญญาณมือถือเป็นไงพี่
โอ้ที่นี่สัญญาณมือถือดีค่ะคุณบอยทุกคลื่นค่ะทุกค่าย
6G เลยไหม
<laughs>
5G ใช่ไหมยังไปไม่ถึงใช่ไหมพี่ ซื้อแล้วสบายทำโฮมสเตย์ได้สบายเลยนะครับน้ำไม่เคยท่วมท่านผู้ชม FC ถามมาปี54ก็ไม่ท่วม
ไม่ท่วมค่ะ
ถึงเวลาที่ระทึกแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูในบ้านนะครับเดี๋ยวจะให้พี่นกเนี่ยไปรอตรงทางขึ้นก่อนเดี๋ยวผมจะไปซูมหน้าบ้านให้เห็นอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับบางคนจำทรงบ้านไม่ได้เพราะเขาเพิ่งเข้ามานะแล้วแถวนี้ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนบ้านเพียบเลยนะครับนี่ท่านผู้ชม ทรงอะไรพี่นกทรงอะไรครับเนี่ย
ก็เป็นเหมือนปั้นหยานั่นแหละค่ะคุณบอยบ้านเรือนปั้นหยาบ้านเรือนไทยค่ะมีมุกมี
ท่านผู้ชม
หน้าระเบียงค่ะ
ใครว่าทรงอะไรพิมพ์มาหน่อยผมเรียกปั้นหยา จะเรียกปัญญาก็เลยเรียกบาหลีหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะปัญญาก็ปัญญานะครับใครว่าทรงอะไรพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะทรงอะไรนี่อย่างนี้เลยนะครับตามพี่นกไปดูเป็นไม้เต็งใช่ไหมพี่
ค่ะเป็นไม้เต็งไม้เนื้อแข็งทั้งหมด
ทั้ง ไม้เนื้อแข็ง พี่มั่นใจไหมว่าปลวกไม่กินบ้าน
นกทำระบบปลวกไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะทุกเสาเลยค่ะทุกต้นเลยค่ะ
อ๋อเอาไว้ฉีดยากันปลวก
ใช่แล้วก็หยอดปลวกได้ตลอดค่ะ
สบายใจเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในบ้านนะครับไปช้าๆกับผมนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับใจเย็นๆนิดนึง นี่ขึ้นมาละแต่ยังไม่เข้าบ้าน ใครชอบสไตล์นี้มั้งครับท่านผู้ชมเป็นสไตล์แบบสีทาชแลกทาแลกเกอร์อย่างสวยเลยนะครับเข้ามานี่เงาแวบเลยนะครับแล้วพี่เขาติดแอร์ไว้ให้แล้วอยู่ได้สบายๆเลยแล้วก็ผนังนี่นะ กู้กี่ชั้นพี่
อันนี้จะกุไว้เป็นผนังไม้ค่ะ2ชั้นกันความร้อนข้างบน1ชั้นค่ะแล้วก็ตัวกุเขาเรียกกุฝ้าอีกชั้นหนึ่งค่ะ
ผนังก็2ชั้นฝ้าก็2ชั้นนี่ท่านผู้ชมนี่พี่นกขอเชิญตรงนี้นิดนึงนะครับผมเป็นคนที่เข้าบ้านคนอื่นช้าเรื่องมากเรื่องเยอะจะต้องให้พี่นกลองนั่งดูก่อนแน่สวยไหมท่านผู้ชมบรรยากาศอย่างนี้นะลองดูนะไม่ได้มีง่ายๆนะครับ
ค่ะ
2.87 ล้านเท่านั้นแล้วได้อย่างนี้นะเดี๋ยวก่อนเข้าบ้านเนี่ยดูก่อนนี่ เห็นไหมฮะสวยไหมครับ พิมพ์กันมารัวๆแอปสีดำขอหัวใจอีกคนละ3ดวงนะครับเรื่องเยอะเรื่องมากไปพร้อมๆกับผมหน่อยละกันนะครับก่อนจะดูได้ก็ต้องขอให้เคาะหัวใจก่อนนะครับคนละ3ดวง4ดวงนะดูกันไปเรื่อยๆนี่สวยงามมากแล้วมาดูมุมนี้ท่านผู้ชม นี่สวยไหม กินหมูกระทะตอนเย็นพี่นกแล้วอย่างเงี้ยกลางคืนยุงเยอะไหมอ่ะ
เป็นหน้าค่ะคุณบอยถ้าช่วงนี้ฝนก็พอยุงเยอะเหมือนกันค่ะคุณบอยช่วงนี้ฝนตก
เอาง่ายๆว่ายุงเยอะเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคต่อเรา อ่ะพี่นกเข้าบ้านหน่อยละกัน
ค่ะ
พี่มันมียันน่ะข้างบนน่ะ
นกทำบุญบ้านไปให้แล้วค่ะ
อ๋อทำบุญบ้านให้แล้ว
ค่ะตอนที่นกสร้างเสร็จนกขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางอะค่ะก็เลยทำบุญบ้านในส่วนของ ปู่ย่าตายายเราอะค่ะ
นิมนต์พระสงฆ์
นิมนต์พระค่ะ
มาเจริญพระพุทธมนต์พร้อมถวายภัตตาหารเพลเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิริมงคลแล้วหรือใครจะมาอยู่มาทำใหม่ก็ได้
ค่ะมาเจริญ ใช่ ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
แล้ว เขาเรียกว่าหลวงพ่อท่านเจิมให้แล้ว
ค่ะ
ผมเข้าได้นะพี่นะ
เข้าได้ค่ะ
ไม่ร้อนนะพี่นะ
ไม่ร้อน
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปบ้านกับพี่นกพร้อมผมเลยแล้วกันนะครับไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนเข้าบ้านก็ต้องขออนุญาตเจ้าของกันก่อนเฮ้ยพี่ติดม่านได้ด้วยเหรอ
ค่ะม่านครบนะคะทุกบานเลยค่ะ
อุ้ยติดทำไมอะพี่คิดตังค์เพิ่มไหมเนี่ย
ไม่คิดค่ะเป็นนกว่ามันสวยเข้ากับบ้านไทยๆดีค่ะ
ให้เขาเรียกว่าให้ทุกอย่างอย่างนี้เลย
ค่ะทุกอย่างอย่างนี้เลยค่ะ
อ้าวสบายแล้วท่านผู้ชมนะใครยังมานี่รีบมาแล้วกันนะนัดแกเลยนะนี่เอาเบอร์ไปอีกครั้งหนึ่งนัดแกแล้วกันนะไอ้เบอร์ของพี่แกเนี่ยผมไม่รู้ผมจำยากหรือผมประสาทไม่ดีกันแน่นะครับเบอร์พี่นกนะ 096 157 8954 นัดชมกับแกได้เลยนะครับโทรไปไม่รับสายจะไปหาได้ไงรับครับรับ
โทรมาอยู่ค่ะไม่ได้รับตอนนี้ไหมคะ96ขอโทษค่ะ
เอาง่ายๆเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับทั้งหมดนะครับ
ค่ะพี่คะถ้าเป็นเบอร์0889194965นกขออภัยนะคะเดี๋ยวนกโทรกลับนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโทรกลับครับผมเอาง่ายๆท่านผู้ชมพื้นที่ที่สอยของพี่แกนะแกมีบ้านหลังใหญ่หนึ่งและหนึ่งหลังแล้วบ้านหลังน้อยอีกหนึ่งหลังนะครับแล้วก็มีห้องน้ำบนห้องน้ำล่างแล้วก็มีครัวนอกพื้นที่ใช้สอยเนี่ย100 กว่าตารางเมตรแต่พื้นที่ดินเนี่ย175 ตารางวาเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวดูส่วนนี้ก่อนพี่
ค่ะ
อะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็น โซนครัวค่ะคุณบอยโซนครัวเป็นครัวบาร์เล็กๆแต่ก็ไว้อยู่ในบ้านค่ะ
ทำกับข้าวได้ไหม
นกว่าจริงๆไม่หนักมากก็ได้ค่ะเป็นพวกเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟ นะที่วางพวกชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าต่างก็เปิดได้
ทำกับข้าวได้
ใช่ใช่
เปิดหน้าต่างหน่อยพี่ขออนุญาตนะท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ
ค่ะหน้าต่างก็จะโล่ง
เดี๋ยว ผมลงไลฟ์แล้วท่านผู้ชมโทรมากระหน่ำเลยนะยินดีเลยให้ผมลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่แกตอบคำถามทุกคำถามเลย
แล้วอันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะคุณบอย
มีอะไรให้ผมกินไหมพี่
<laughs> วันนี้ยังไม่
ในห้องครัวในห้องครัว <laughs> ในห้องน้ำไม่มีอะไรแน่นะครับ
ในห้องน้ำไม่มีเลยค่ะจะเป็นห้องน้ำห้องครัวค่ะ
พี่นกเปิดประตูอีกได้ไหม
ก็ได้ค่ะพี่
ท่านผู้ชม วันนี้พามาดูในห้องน้ำมานะครับเห็นก็จะเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปดูกันในห้องน้ำว่าเป็นยังไงบ้างขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยเนี่ย
ค่ะ
อย่าดูผมในกระจกนะ เดี๋ยวสยองนะครับนี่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 ปูกระเบื้องปูอะไรให้หมดเลยนะครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับนี่นี่เห็นไหมให้อย่างนี้เลยนะครับสบายสบายเลยแล้วก็ ไม้เราเนี่ยนะไม่ต้องกลัวว่าจะโดนปลวกแล้วกัดแกะแทะเกาบ้านทรุดโทรมเพราะก็ทำระบบกันปลวกไว้ให้แล้วนะครับอ่ะไปดูห้องอื่นต่อครับพี่น้องครับ
ค่ะเป็นห้องนอนนะคะ